ห้าสี่สามสอง
ฮัลโหล
อ่า พีเตอร์ได้ดูไหม ดูกันดูด้วยกันเนาะคู่เกาหลีกับโปรตุเกส
ครับ
เป็นไงบ้างสนุกนะ
ก็สนุกครับทำได้ดีทั้งสองทีมแต่ว่าโปรตุเกสนำมา
สนุก
โดน ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลัง
จริงๆเกาหลีสู้ไม่ได้นะถ้าโดยรวมนะ และ
ก็
ใช่ไหม แต่ชนะพูดง่าย
ช่วงหลัง ช่วงหลังเกาหลีเหมือนจะเน้นโต้กลับอย่างเดียว
ๆใช่เหมือน
ปล่อยให้โปรตุเกสครองบอลตลอดเวลาเลยครึ่งหลัง
ใช่ใช่ เออฟุตบอลเป็นอย่างนี้เนาะรอจังหวะเน้นๆใช่ไหม ซอนเป็นไงซอนเป็นไงเมื่อวาน
ซอนถือว่า เหมือนเขาพยายามจะทำเองนะครับช่วงครึ่งหลัง พยายามเลี้ยงขึ้นเข้ากลาง แต่ก็เสีย
เสียเยอะนะใช่ไหม
แต่ว่ากลายเป็นฮีโร่ลูกสุดท้ายเลยเพราะว่าจ่ายลอดดากให้เพื่อนยิง
กูเข้าไปคนเดียวใช่ไหม
ง่ายๆเลย
ลูกนั้นต้องตัดสินใจไปคนเดียวแบบพรวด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 เลยเนาะ
ใช่ครับ
เป็นลักษณะของเขาใช่ไหม อืมโหเมื่อวานมันนะทั้งสองคู่เลยคู่ อุ้ยเอามาผิดปะเนี่ย อุรุกวัยกับอันนี้สายเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อุรุกวัยกับกาน่าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ก็เหมือนกันอันเนี้ย ไออาเจนใครเล่นดี
อาเจนอะไร <laughs> เกาหลีป่ะ
เอ้ย โปรตุเกส
โปรตุเกสอ่ะ
โปรตุเกสใครเล่นดี
อืม
มันรวมๆมันก็ต่อบอลได้ดีมากเลยนะแต่ละคนนะ
ก็ก็ดีทุกคนก็
เออ
โอ
โรนัลโดเป็นไง
โอเคทุกคนนะครับ
โรนัลโดเป็นไง ลูกตีเสมอ
โรนลโด ลูกนั้นผมก็งงว่าโรนลโดทำอะไรหันหลังให้บอลแล้วเขาก็
เออเออกลัวกลัวเจ็บกลัวเจ็บ
ปล่อย เกาหลีได้เกาหลีได้ลูกเตะมุมแล้วเปิดมาโรนลโดหันหลัง โดนโดนหลังโรนลโดแล้วก็กลายเป็นชงให้เขายิงซะ
เออ
งงเลย
ก็ยังงงอะฟุตบอลระดับโลกแต่ว่าเหมือนลักษณะเหมือนกลัวบอลใช่ไหม กลัวบอลตกใส่เจ็บอย่างนี้ป่ะยังไงคือยังไงอย่างนั้นนะ
ไม่รู้เขาทำอะไรครับ
เออ สรุปก็คือฟุตบอลเป็นอย่างนี้เนาะไม่จบเวลาไม่ เวลามันยังไม่จบมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะ ปีนี้ฟุตบอลโลกมันเป็นแบบนี้แบบในนาทีท้ายๆเนาะ
ใช่ครับ
ทุกทีมมันกดดัน คู่ คู่กาน่ากับอุรุกวัยเหมือนกัน คืออุรุกวัย เท่าที่ไม่ได้ดูนะเราไม่ได้ดูเราดูคู่เกาหลีกับโปรตุเกสแต่ว่า ผู้บรรยายบอกว่า อุรุกวัยไปผ่อน
น่าจะเพราะว่าคิดว่าเกาหลีจะตีเสมอโปรตุเกสไม่ได้
อืม
ก็เลยผ่อนก่อน
ผ่อน ทั้งที่
พอเกาหลีมายิงนาทีสุดท้ายมันก็ใกล้จบเวลาแล้วของ เกมของอุรุกวัยมันใกล้จบเวลาแล้วก็เลยต้องมาเร่ง
เขาผ่อนหรือว่าเขา เร่งไปแล้วแล้วหมดแรงเลยเลยต้องหยุด หรือยังไงถ้าลิกเตอร์เคยเป็นนักฟุตบอล
มันไม่น่าเกี่ยวอะครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมเร่งได้อยู่ใช่ไหม
มันก็
เร่งได้ทั้งเกมใช่ไหมเพราะเราฝึกซ้อมมาแบบนั้นใช่ไหม
ปกติถ้า มันยังไงอะ ถ้ามันไม่ใกล้หมดเวลาแล้วจริงๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยเล่นกัน
อ๋อมันไม่มีความจำเป็นเนี่ยมันเป็นความชะล่าใจไหมหรือยังไง
มันไม่ชะล่าใจครับเพราะว่า มันยังไม่จบอะเวลาเยอะมันจะเสียบอลไม่อยากเสียบอลง่ายๆประมาณนั้นมั้งถ้าที่คิด
อืม มันเลยประมาณเซตกันใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ดูเนาะเราคาดการณ์เอา
คือค่อยๆ
อ่า
บุกทำแบบว่า เล่นเหมือนเดิมอะเล่นแบบเล่นเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าผ่อนอะไร
อืม อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเซตแต่ก็คือเล่นเหมือนเดิมไม่ได้เร่งแค่นั้น
อืมไปดูเราไปดูภาพนี้ก่อนถามลิกเตอร์หน่อยเป็นยังไงลักษณะแบบเนี้ยลิกเตอร์เคยเจอไหมลักษณะอาการแบบเสียใจแบบนี้ไปดูภาพซัวเรสหน่อยครับ เนี่ยลิกเตอร์ ภาพนี้
ครับ
ความรู้สึกลิกเตอร์เคยเจอไหมเป็นนักเตะ แบบตกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ปกติลิงไม่ได้เสียเวลาตกรอบไม่ได้เสียใจอะไรขนาดนั้น
อ่าอูแต่เนี้ย ดูแบบเหมือนน่าสงสารเขามากเลยอ่ะ ดูเศร้าใจมากเลยอ่ะ
คาดหวังมาเยอะ
เออ จริงๆเขาโดนเปลี่ยนตัวออกใช่ไหมคิดว่าแบบทีมจะเข้ารอบแล้วใช่ไหม
น่าจะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเก็บตัวเนาะ
โดนเปลี่ยนออก ครับ
อืม ก็เนี่ยโอ้สงเพราะจริงๆอะ ไม่ได้เชียร์ ซัวเรสเลยแต่เห็นหน้าเขาแล้วแบบเขาเศร้ามากเลยอะ ก็แต่ลิกเตอร์ไม่เคยเจอลักษณะแบบตกรอบใช่ไหมตกรอบแล้วเศร้าใจใช่ไหม ไม่มีเนาะเด็กยุคเด็กจบจบแล้วก็จบใช่ไหม
ลิกไม่ได้รู้สึกอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบเสียใจขนาดนั้น
อ่าอันนี้แบบฟุตบอลโลกอยากเล่นต่อเนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขาแล้วนะไม่ได้เล่นแล้วนะ
ใช่ครับแก่แล้ว
นะ อืม ก็เรามาพูดหลังเกมครับเมื่อคืนเราได้ดู ฟุตบอลคู่เกาหลีกับโปรตุเกสเนาะ โอเคครับฝากช่องด้วยเล็ก
อย่าลืมติดตาม The RICHTER Soccer ด้วยครับ
โอเคหลังเกมคู่นี้นะ
ครับ